วลี ปลาหมึกแถวบน
อืม
เออ รู้เรื่องไหมปลาหมึกแถวบน
ไม่รู้เรื่อง
ก็เหมือนเขาต้องคัดใช่ไหมรูป
ทำไม
อ่าปลาหมึกแถวบนเนี่ยเวลาค
ร่างคัดหน้าตาถึงจะไดุ้
ณทันไหม
หมึกแถวบน
เข้าไป
ปลาหมึกรีดอ่ะปลาหมึกอ่า
หมึกอะหมึกหมึก
หมึกบด
หมึกบดทัน
เออ แถวบนตัวมันจะใหญ่ตัวจะสวยราคาจะแพงตัวล่างจะถูกหน่อยผมซื้อแต่ตัวล่างเพราะเงินไม่มี
น้ำจิ้มถั่ว อืม อืม อืม
อืม
เออ
คุณซื้อตัวบนบ่อยนี่
ตอนนั้นจำไม่ได้แล้วตอนที่ซื้อเนี่ยมันคือ
ปลาหมึกหมึกใช่ไหม
คนละตัวบนละใจเย็นคนละตัวบนละ
มันไม่ค่อยมีสติแหละ
อ่ะคัดหน้าเอาเฉพาะที่หุ่นดีหน้าดีเข้าไปในปาร์ตี้อ่ะจำได้นะ
เออ อ๋อ
คราวนี้ก็มีปัญหาแววกันว่าเพราะตัวล่างที่เขาปฏิเสธไม่ให้เข้าปาร์ตี้ไปแจ้งตำรวจหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนั้นเดี๋ยวต้องไปหาความจริงกันแต่กลิ่นมันทะแม่งทะแม่งแล้ว ไม่ใช่กลิ่นปลาหมึกแต่เขาบอกว่า กว่าที่เขาจะให้ เจ้าหน้าที่จากพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจน่ะ ผ่านไปเท่าไหร่แล้วอ่ะสองวันน่ะ โรงแรมล้างทำความสะอาดอย่างเร็วเลยเพราะอ่ะเขาก็บอกว่าเขาต้องมีการรับลูกค้ากลุ่มใหม่ล็อตใหม่ก็ทำความสะอาดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลางกับเจ้าหน้าที่กรมการปกครองเพิ่งจะเข้าไปเก็บพยานหลักฐานที่ห้องพักที่จัดปาร์ตี้กางเกงในของกลุ่มชายรักชายหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนในซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
หลังจากถูกจับกุมกันตั้งแต่ตีหนึ่งแปดธันวาคมที่ผ่านมา ขึ้นไปตรวจไปหาหลักฐานใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงนิดๆระหว่างที่เดินทางกำลังจะเดินทางกลับเนี่ย
ค่ะ อืม
ผู้สื่อข่าวก็เข้าไปถามเลย ประชิดตัวเสร็จปุ๊บเจอหลักฐานอะไรไหมครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนให้สัมภาษณ์จนทีมข่าวไปทราบข้อมูล บอกหลังเกิดเรื่อง โรงแรมมีการลบภาพจากกล้องวงจรปิดตรงทางเดินหน้าห้องตรงฮอลเวย์ ตรงโถงอ่ะพูดอย่างนี้ ทำความสะอาดห้องพักที่เกิดเหตุไปแล้วสองรอบ
ค่ะ
เพื่อรองรับลูกค้าชุดใหม่ที่จะเข้าไปใช้บริการ
พอได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะก็เลยโทรศัพท์ไปถามพลตำรวจตรีวาทีอัศวุฒิมังกูลผู้บังคับการตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลางว่าก่อนหน้านี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเคยได้เข้าไปเก็บหลักฐานหลังเกิดเหตุมาแล้วใช่หรือไม่แต่ได้รับคำตอบว่าเป็นการเก็บหลักฐานครั้งแรกเพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้รับการประสานจากพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อเจ้าของคดีให้เข้ามาเก็บหลักฐานหากห้องพักถูกทำความสะอาดไปแล้วอันนี้ก็ยากแล้วล่ะที่จะเหลือหลักฐานอย่างเช่นลายนิ้วมือแฝงในที่เกิดเหตุทีนี้การทำความสะอาดห้องเพื่อจะรับคนเข้าพักใหม่อ่ะเข้าใจได้แต่ที่มันงงอยู่ตรงว่าแล้วทำไมต้องไปลบวงจรปิดตรงทางเดินอะไรอย่างนี้ด้วยล่ะ
เออ
อืมอืม
อย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากในการหาตัวว่าที่บอกว่าคนจะเข้ามาและถ้าเกิดอยากจะใช้ยาเสพติดเนี่ยต้องมีการสแกน คิว อาร์ Code ในการซื้อในการขายอ่ะตรงเนี้ยหลักฐานมันก็จะหายไปด้วยไงฮะแต่ทางพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้ากล่าวปฏิเสธว่ากรณีการลบภาพวงจรปิดทำลายหลักฐานในห้องพักที่เกิดเหตุอันนี้ไม่จริงนะพร้อมกับยืนยันว่าตำรวจเก็บรวบรวมหลักฐานเอาไว้หมดแล้ว
เออ
เรายังสามารถประสานทางโรงแรมได้ครับ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบเห็นว่ามีคนงานเข้าออกอยู่ใช่ไหมฮะ
ตรวจสอบข้อมูลอยู่มีมีการเข้าออกครับ
ยังไม่มีการลบ
ไม่มีครับไม่มีครับคือในส่วนของพฐเนี่ยวันนี้กับทางสนได้เข้าไปตรวจที่เกิดเหตุเรียบร้อยนะครับมีการนำชี้จุดที่เราพบ
ภาพในวัน
ผู้ร่วมปาร์ตี้แต่ละคนแต่ละห้องแต่ละโซนนะครับรวมถึงของกลางแต่ละจุดเนี่ยมีการดำเนินการเรียบร้อยครับมันยังเป็นพยานหลักฐานเพิ่มเติมหลายอย่างนะครับเช่นตามถังขยะต่างๆหรือของที่ยังตกหล่นในห้องเนี่ยเรามาส่งให้พฐตรวจเพิ่มเติมครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ในทางคดี
ขณะเดียวกันนะคะท่านก็บอกว่าก็ยังรู้สึกติดใจบางประเด็นนะเพราะว่าจากข้อมูลของตำรวจเนี่ยก็รู้มาว่าปาร์ตี้กลุ่มนี้เป็นการรวมตัวกลุ่มชายรักชายสามกลุ่มตัวแทนกลุ่มจะหมุนเวียนเป็นเจ้าภาพดูแลค่าใช้จ่ายไม่มีการเรียกเก็บเงินแต่จะคัด คัดผู้เข้าร่วมควมผู้ที่จะมาเข้าร่วมงาน
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าก็ต้องดูโปรไฟล์ดูหน้าดูตาดูหุ่นดูอะไรกันแต่เข้าใจว่าเขาให้ไปเปิดห้องใช่ไหม
อืม
ไปเปิดห้องก่อนแล้วก็มาเขาก็เลยเสียค่าเช่าตรงเช่าห้องตรงกลางเนี่ยบอกราคาก็ถูกจนน่าตกใจเท่าไหร่นะเฉพาะไอ้ตัวค่าห้องที่จัดงาน
สามหมื่น
สามหมื่นถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดโรงแรมเขาคิดว่าอ่ะมันเขาไปเปิดห้องแต่ละห้องแล้วมันก็
สามหมื่น
ค่ะ
เขาก็มีรายได้จากตรงนั้นแล้วมันก็อาจจะลดราคาในส่วนนี้ให้ได้หรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวต้องขยายผลหาที่มาของยาเสพติดถูกไหมว่าเอามาจากไหนอย่างไร
ใช่ อีกเรื่องหนึ่งผู้ต้องหาที่มีนามสกุลไปพ้องไปตรงกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นำยาเข้าไปขายในงานทำให้หลายคนบอกอ้าวญาติกับตำรวจหรือเปล่าตำรวจรู้เห็นเป็นใจหรือไม่แต่ว่าจากการตรวจสอบก็ทราบว่าผู้ต้องหาคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตำรวจนายนั้นนะ
ก็เขายังฝากตำรวจไปยังท้องที่อื่นๆเนี่ยถ้างานปาร์ตี้เสพยามีการเปลี่ยนรูปแบบเมื่อก่อนเขาก็จะเจอกันเยอะก็ปาร์ตี้ในผับในบาร์ถูกไหมสถานบันเทิงเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนรูปแบบไปมันก็ โดนจับโดนกวดขันเยอะก็เปลี่ยนไปเปิดห้องพักตามโรงแรมตามคอนโดหรูตามพูลวิลล่านะเราเคยได้ยินเรื่องพูลวิลล่าด้วยนะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆแบบนี้ดังนั้นก็ต้องเข้าไปตรวจสอบให้ถี่หน่อยป้องปรามไม่ให้มันเกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นบ่อยครั้งนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ